แต่หลังจากที่เห็นนะฮะว่าเทรนด์ในโลกเนี่ยเปลี่ยนไป เริ่มเห็น consumer ที่เรียกว่ามีความใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้น
อืม
เริ่มเห็นว่าเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะ
อืม
แต่มันต้องใช้เวลา
ค่ะ
และที่สำคัญที่ผมเห็นแล้วเรียกว่าคือมีกำลังใจมากขึ้นนะต้องบอกว่ามีกำลังใจมากขึ้นเยอะ
อืม
คือน้อง ๆ รุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่ที่ SCG เองหรือคนที่อยู่ใน
อา ค่ะ
supply chain ของ SCG เองเนี่ยให้ความสนใจเรื่องนี้
อืม
เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ
ตื่นตัว
ใช่ เพราะฉะนั้นพอบอกอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าเออมันอาจจะเป็นโอกาสได้นะ
ค่ะ
เพราะถ้าเราทำได้เร็ว
ค่ะ
นะทำได้อย่างหนักแน่น แล้วสามารถที่จะทำให้เป็นผู้นำใน sector ของเรา
อืม
นะฮะได้ดีเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้ว่าอันแรกก็คือว่าขายของได้
อืม
นะอาจจะได้ราคาดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึง แต่อันที่สองเนี่ยคือยืนอยู่ได้ แล้วสามารถที่จะคล้ายๆมองหน้าไป แล้วก็สู้ตาก็ได้อะไรต่างๆได้ แล้วก็มีน้องที่เก่งๆ
ค่ะ อืม
คิดว่า attract ให้มาทำงานกับเราได้
อืม
ผมคิดว่านี้คือตัวที่มองก็เป็นโอกาส เมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยเราทำเรื่องของ circular economy
อืม
ตอนนี้เราบอกว่าเออเอาให้ครบหมดเลยแล้วกันนะ มาเป็น ESG ESG ของเราเนี่ยเริ่มมาจากเรื่องของ emission E แรกเนี่ยนะ emission เราใช้คำว่า net zero
อืม
คือ SCG เนี่ยเรามี commitment ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ on absolute
อืม
ภายในปี สองพันสามสิบ
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนมาใช้ biomass บ้าง เปลี่ยนมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์บ้างอะไรต่างๆบ้าง แต่เดิมเนี่ยถ่านเราเนี่ยประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะในแง่ของ energy
อืม
use ที่เราใช้ในกระบวนการผลิตทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะในโรงงานที่ดีที่สุดของเราเนี่ยตอนนี้เราได้ถึงถ่านเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ปีนี้เราคิดว่าเราจะเฉลี่ย alternative fuel เนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบสองถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของ
อืม
green เราใช้คำพูดข้างในกันว่า
ค่ะ
go green
อืม
นะ go green ก็คือว่านะสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นปูนเนี่ยมันมีคาร์บอนที่ใช้ในการผลิตนะแล้วก็คาร์บอนที่ emit มาจากกระบวนการผลิตด้วย
อืม
สอง ปีที่แล้วเราออกปูนไฮบริดมานะเป็นปูนซึ่งลด carbon footprint ลงได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น generation แรก ตอนนี้ปูนพวกนี้เราขายอยู่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปูนทั้งหมดที่เราขายแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้นปีหน้า เราจะมีเวอร์ชันสองนะฮะเวอร์ชันสองก็คือว่าลดอีกประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะตอนนี้พัฒนาไปจนถึงคิดว่ามั่นใจว่าทำได้เนี่ยเป็นถึง สาม เวอร์ชันแล้วคือลดประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเมื่อเทียบกับ สองถึงสาม ปีที่แล้ว
อืม
ก็ต้องถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าใกล้เคียงนะฮะกับปูนที่ขายอยู่ในยุโรป
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือว่า
ค่ะ
chemicals เอ่อเราตั้งเป้านะฮะว่าเรื่องของ green polymer มันก็มีพวกที่ recycle ออกมาทำใหม่นะฮะจะเป็นทั้ง recycle แบบ mechanical mechanical ก็คือว่าทำออกมาแล้วก็ไปบดสลายไปบดย่อยอะไรต่างๆ
อืม
แล้วก็ไปผลิตมาเป็นเม็ดใหม่ หรืออีกทีหนึ่งคือทำออกมาให้มันเป็นเม็ด
อืม
chemicals เลย เป็นตัววัตถุดิบเลย ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าจะทำได้ถึงล้านตันในปี สองพันสามสิบ อันนี้เป็น commitment
อื
นะไม่เบี้ยว นะฮะ
ค่ะ <chuckles> สองศูนย์สามศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์หนึ่งล้านตัน
ล้านตัน
นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราทำได้ประมาณสักสามแสนละหรืออย่าง packaging นะ packaging นี่โดนบังคับอยู่แล้วว่า สองพันยี่สิบห้า เนี่ยของที่เราขายทั้งหมดเนี่ยต้องสามารถรีไซเคิลได้
อืม
อันนี้จบ แต่เราไปทำเรื่อง bio เพิ่ม นะฮะตอนนี้เนี่ย
อืม
ทางเราก็พัฒนาร่วม กับทางยุโรปกับทางอเมริกา
อืม
นะฮะก็คิดว่า ถ้า bio เอามาผลิต เป็น packaging ได้
อืม
นะแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยไปได้เนี่ย มันก็น่าจะช่วยในเรื่องของ packaging ลักษณะแบบนี้ ส่วนตัว packaging ที่เป็นกระดาษเนี่ยอันนี้ค่อนข้างง่าย
ค่ะ
เพราะมันรีไซเคิลได้อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้ว consumer เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบอ่ะข้อสามเนี่ยเราใช้คำว่า ลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
นะข้างในเราเรียกว่า lean
Lean ความเหลื่อมล้ำ
lean lean ความเหลื่อมล้ำเราเน้นไปในเรื่องของการสร้างงาน
อืม อืม
คือธุรกิจของเราเนี่ยเรามีธุรกิจที่มีหลาย ๆ อย่างเนี่ยมี supply chain ที่ค่อนข้างยาว
อืม
นะเราก็ create แพลตฟอร์มมานะอย่างเช่นเรามีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
อืม
คิวช่าง
อืม
นะฮะคิวช่างนี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ออกไปในลักษณะที่ว่าเหมือนกับ Uber อะฮะแต่เป็น Uber ช่าง
อืม อืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยพอพวกช่างเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเขาก็จะมีงานคือลดความเหลื่อมล้ำผมคิดว่าที่ดีที่สุดถ้าทำได้นะคือทำให้คนมีงานมีรายได้
ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยเขาจะสามารถที่จะอยู่ไปในระยะยาวได้
ค่ะ อืม
อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นข้อสุดท้ายคือเรื่องของความร่วมมือนะอันนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าต้องยอมรับนะบอกว่าพอเป็นอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่เราจะคิดภายในองค์กรของเราอะนะปรับปรุง
อืม
process ปรับปรุงอะไรต่างๆ
อืม
ก็ปรับปรุงภายในองค์กรของเรา แต่ ในช่วงที่ผ่านมา SCG เองก็เรียกว่าพยายามออกไปทำงานกับข้างนอกให้มากขึ้น
อืม
ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ย
อืม
คืออุตสาหกรรมก่อสร้าง
ค่ะ
นะไปทำเป็นคล้ายๆคลับ ในเรื่องของ circular economy
อืม อืม
ก็ช่วยลด waste นะจากกระบวนการก่อสร้าง ท้ายที่สุดเนี่ยเรา SCG เราใช้คำว่า SCG ESG โฟร์ plus ก็คือ สี่ ที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว
อืม
plus ของเราคือเรื่องของความโปร่งใส นะเพราะว่าทำทุกเรื่องเนี่ยคนจะ
อืม
question เสมอบอกว่าทำจริงหรือเปล่านะตัวเลขที่พูดเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้แล้วทำแล้วลดปัญหากับสังคมจริง
อืม
ๆ หรือเปล่าหรือต่างๆ หรือเปล่า พวกนี้ผมเน้นตรงนี้ เพราะว่า
อืม
ไอ้เรื่องของการที่เราพยายามที่จะทำตัวให้มันดีขึ้นเนี่ยหรือทำตัวให้เป็นคนดีเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยว่าคือพูดแล้วเนี่ยคนจะต้องเห็นว่าพูดจริงทำจริง
อืม
ผมว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ ไม่เปลี่ยนไปไม่รอด
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้เริ่มรู้สึกค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยไปไม่รอดนะฮะเพราะฉะนั้นคิดว่ามันเป็นตัวเปลี่ยนเกม
ค่ะ
แล้วถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนและ
อืม
adopt ตัวเองได้
อืม
แล้วหาอะไรใหม่ ๆ ที่อยู่ภายในกรอบที่เราจะไปในทิศทางนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็มีโอกาสรอด
อืม อืม